หลังจากที่จักรพรรดิอมตะเฟิงหยูตัวเขาเองถูกการโจมตีของพระเอกเข้ามาแบบเต็มๆนะครับในตอนนี้ถึงแม้ว่าจะสามารถหนีรอดกลับมาที่พระราชวังของพวกเขาได้แต่ทว่าผลกระทบที่ตัวเขานั้นได้รับมามันก็ได้รับบาดเจ็บหนักมากพอสมควรเหมือนกันถึงแม้ว่าภรรยาของเขาแม่นางซีเอ๋อจะพยายามที่ใช้พลังทั้งหมดของเธอที่มีพยายามรักษาท่านโสเฟิงหยูผู้นี้เอาไว้แต่ทว่าก็ไม่สามารถทำได้นะครับอาการบาดเจ็บจากการโจมตีของพระเอกนั้นมันหนักหนาสาหัสจนเกินไปและแล้วในตอนนี้ตัวเขาเองก็คิดว่าไม่สามารถทนได้ไหวอีกแน่จักรพรรดิอมตะเฟิงหยูก็ทำได้เพียงได้กล่าวขอโทษภรรยาของเขาตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมานี้ตัวเขาเองไม่สามารถเอาคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์จากพระเอกรวมถึงคัมภีร์หมื่นสวรรค์มาจากพระเอกได้เพื่อมามอบเป็นของขวัญให้แก่เธอนั่นเองนะครับด้วยความโลภของเขาจึงทำให้ตัวเขาต้องได้รับจุดจบแบบนี้แต่ก่อนที่ร่างกายของเขาจะได้แหลกสลายหายไปตัวท่านจักรพรรดิเฟิงหยูผู้นี้ก็ได้บอกกับภรรยาของเขาไปว่าต่อจากนี้ไปในด้านความแข็งแกร่งความสามารถของพระเอกมันมากเกินกว่าที่พวกเขานั้นจะสามารถเอาชนะพระเอกได้และในอนาคตตัวเจ้าน่าจะต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวตามลำพังไม่มีข้าคอยช่วยเหลือคุ้มกันแล้วข้าก็อยากจะบอกเจ้าไปเพียงแค่ว่าในด้านความแข็งแกร่งของชินยูรวมถึงพี่น้องของเขาทั้งสองคนเป็นสิ่งที่พวกเขานั้นไม่สามารถที่จะจัดการได้และต่อจากนี้ไปตัวเจ้าน่ะต้องใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและก็อย่าไปรุกรานพวกนั้นเป็นอันเด็ดขาดและแล้วร่างกายของท่านโสจักรพรรดิเฟิงอยู่ผู้นี้ก็ได้แหลกสลายหายไปได้ในที่สุดนะครับซึ่งก็ทำให้ตัวแม่นางซีเอ๋อตัวเธอนั้นก็รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากเพราะถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่ความโลภของเธอที่พยายามบอกให้จักรพรรดิเฟิงอยู่นั้นไปเอาสมบัติมาจากพระเอกให้จงได้ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็คงจะไม่เป็นแบบนี้อย่างแน่นอนแต่คิดเลยว่าตัวเขานั้นจะยอมแพ้ง่ายๆนะครับถึงแม้ว่าจักรพรรดิเฟิงอยู่หรือว่าสามีของเขานั้นจะบอกให้เขานั้นอย่าไปลุกลานพระเอกอีกต่อไปแต่ในความแค้นที่มีกับพระเอกที่บังอาจที่จะมากล้าฆ่าสามีของเธอแบบนี้ตัวเธอนั้นไม่ยอมอยู่แล้วนะครับมุ่งเดินทางไปที่ดาวของจักรพรรดิเผิงหรือว่าจักรพรรดิทรงเหยียนจักรพรรดินกนั่นแหละครับผมเพื่อที่จะไปขอร้องให้จักรพรรดินกร่วมมือกับเขาในการไปจัดการกับพระเอกให้จงได้แต่ทว่าจักรพรรดิทรงเย็นนั้นก็ได้ตอบปฏิเสธไปเพราะในความแข็งแกร่งของพระเอกในตอนนี้รวมถึงพี่น้องของพวกเขาทั้งสองคนรวมถึงเหล่าปรมาจารย์ที่คอยหนุนหลังพระเอกอยู่ในตอนนี้พวกเขานั้นไม่ใช่คู่ต่อสู้กับพระเอกอีกต่อไปควรที่จะสงบศึกกับมันจะดีกว่าไม่อย่างนั้นจะต้องตายหมดอย่างแน่นอนนะครับแต่ถึงแม้พวกเขานั้นจะยังไม่สามารถจัดการกับพระเอกได้และถ้าเกิดว่าในอนาคตมีโอกาสพวกเขาสามารถฝึกความแข็งแกร่งให้ได้มากยิ่งขึ้นกว่านี้รับรองได้เลยว่า จะทำการจัดการแก้แค้นกับพระเอกให้จงได้อย่างแน่นอน และก็นำเอาสมบัติที่พระเอกนั้นมีอยู่มาอยู่ในการครอบครองของพวกเขาให้จงได้ และภาพก็ตัดมาทางด้านของพระเอกและก็ท่านโซวูลาน โดยท่านโซวูลานก็ได้เล่าความจริงทั้งหมดให้กับพระเอกได้ฟังนะครับว่าตัวเขานั้นเป็นคนที่มาจากอาณาจักรเทพ เป็นอาณาจักรที่อยู่เหนือโลกปีศาจและก็โลกอมตะมารแห่งนี้ด้วย ซึ่งคนที่แข็งแกร่งอยู่ในระดับอาณาจักรเทพเท่านั้น ถึงจะสามารถขึ้นไปยังโลกเบื้องบนแห่งนั้นได้ ซึ่งตัวเขาเองก็จะเป็นสัตว์อสูรมาจากโลกแห่งนั้น แต่มันก็มีช่วงหนึ่งที่ตัวเขานั้นเข้าไปในวิหารลึกลับ เพื่อไปหาสมบัติระดับทวยเทพ แต่มันก็ดันมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น วิหารลึกลับแห่งนั้น มันตกมาจากอาณาจักรฟากฟ้านะครับ และก็มาอยู่ยังโลกปีศาจโลกมารแห่งนี้ ก็เป็นเหตุผลที่ตัวเขานั้นได้มาอยู่ในสถานที่แห่งนี้ และก็ได้เข้ามาอยู่ในคัมภีร์หมื่นอสูรของจักรพรรดินิยางนั่นเองนะครับ แต่การที่ท่านสูวลานได้บอกข้อมูลทั้งหมดกับพระเอกไป ไม่ได้บอกพระเอกเปล่าๆนะครับ เพราะเนื่องด้วยที่วิหารลึกลับแห่งนั้น มันปรากฏอยู่ในจักรวาลแห่งนี้ ถ้าเกิดว่าพระเอกสามารถเข้าไปในสถานที่แห่งนั้นได้ รับรองได้เลยว่าจะมีสมบัติศักดิ์สิทธิ์มากมาย ในการที่จะช่วยให้พระเอกนั้นแข็งแกร่งขึ้นอย่างแน่นอน และถ้าเกิดว่าตัวพระเอกนั้นสามารถเลื่อนระดับพลังของพระเอกอยู่ในอาณาจักรเทพได้ ก็จะมีสิทธิ์ขึ้นไปยังดินแดนแห่งเทพได้อีกเช่นกันนะครับ ถึงแม้ว่าตัวท่านโซวูลานจะเป็นคนที่มาจากดินแดนแห่งทวยเทพก็ตาม แต่เขานั้นไม่สามารถขึ้นไปได้เองนะครับ ก็ทำได้เพียงแค่ตั้งความหวังไว้กับพระเอกเท่านั้น เพราะถ้าเกิดว่าพระเอกนั้นสามารถเลื่อนระดับพลังของตนเองไปอยู่ในอาณาจักรเทพได้ ก็จะสามารถขึ้นไปยังดินแดนเทพได้อีกเช่นกันนะครับ ก็จะแบบว่าตั้งความหวังให้กับพระเอกนะครับ ให้พระเอกนั้นพาขึ้นไป ก็เลยได้บอกความจริงเกี่ยวกับเรื่องวิหารลึกลับให้กับพระเอกได้รับรู้นั่นเองนะครับ ในตอนนี้หลังจากที่พระเอกนั้นได้รับรู้ว่าเขานั้นก็ตัดสินใจได้เลยนะครับ เพราะเนื่องด้วยที่มันก็ไม่ได้เวลาแล้วนะฮะ นานแสนนานที่ไม่ได้เจอกับแม่นางลีเออและก็ลุงหลานนะครับ พระเอกก็คิดว่าจะไปที่ดินแดนหรือว่าวิหารลึกลับแห่งนั้น เสริมความแข็งแกร่งของเขา และก็จะขึ้นไปอาณาจักรทวยเทพให้จงได้ และหลังจากที่พระเอกได้ไปบอกข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับศิษย์น้องของเขาแล้วเรียบร้อยนะครับ ในตอนนี้พวกเขาทั้งสามพี่น้องก็ได้มุ่งเดินทางท่องอวกาศ เพื่อหาดินแดนหรือว่าวิหารลึกลับแห่งนั้น มันก็จะมีทางเข้าไปนะครับ แต่ก็ยังไม่รู้นะครับว่าสถานที่แห่งนั้นมันอยู่ดวงดาวดวงไหน แต่พอพวกเขานั้นได้สำรวจไปสักพักก็ยังไปเจอยังสถานที่แห่งหนึ่ง มันก็เป็นช่องว่างของอวกาศนะครับ แต่ถึงแม้พวกเขานั้นจะยังไม่รู้นะครับว่าดินแดนหรือว่าวิหารลึกลับแห่งนั้น มันเป็นอะไรยังไง แต่พอได้มาเจอช่องว่างอวกาศนี้ ก็มั่นใจได้เลยว่ามันจะเป็นทางเข้าไปสู่ดินแดนลึกลับอย่างแน่นอนนะครับ ทั้งสามคนก็เลยได้มุ่งเดินทางเข้าไปยังสถานที่แห่งนั้นในทันที และแล้วพวกเขานั้นก็มาเจอจนได้ สถานที่แห่งนี้พวกเขานั้นก็ได้มาเจอจริงๆนะครับ มันก็จะเป็นทางเข้าไปในวิหารลึกลับแห่งนี้นั่นเอง แต่ทว่าพวกเขาเองก็ไม่สามารถเข้าไปยังสถานที่แห่งนี้ได้ เพราะว่ามันก็ยังมีพลังวงเวทนะครับ คอยปกป้องคุ้มกันสถานที่แห่งนี้ไม่ให้บุคคลภายนอกเข้าไปได้นั่นเอง แถมก็ดูเหมือนว่ามันก็จะมีเสียงพูดบอกกับทั้งสามคนว่าในตอนนี้สถานที่แห่งนี้มันได้ถูกปิดเอาไว้แล้วและถ้าเกิดว่าพวกเจ้านาอยากจะเข้าไปในสถานที่แห่งนี้จริงๆก็ต้องรอระยะเวลาอีก หนึ่งหมื่น ปีเท่านั้นพวกเจ้าค่อยกลับมาที่นี่ไหมแต่คิดแล้วว่าพระเอกนั้นจะยอมนะครับเพราะตัวเขานั้นระยะหมื่นปีนี้มันก็นานเกินไปนะครับกว่าจะได้เจอกับแม่นางลีเออนี้มันก็นานเกินนะครับพระเอกก็คงจะไม่รออยู่แล้วพวกเขาทั้งสามคนก็เลยพยายามร่วมมือกันรวบรวมพลังทั้งหมดของพวกเขาที่มีทำการเข้าโจมตีเพื่อทำลายพลังวงเวทที่สร้างป้องกันมันเอาไว้แต่ถึงแม้พวกเขานั้นจะได้ร่วมมือกันก็ตามนะครับพลังวงเวทที่สร้างขึ้นมันก็แข็งแกร่งจนเกินไปทั้งสามคนก็เลยแบบไม่สามารถทำลายมันได้เลยนะครับจนในตอนนี้พระเอกก็เลยได้ติดต่อไปหาท่านพี่ชายวูหมิงนะครับก็จะเป็นพี่ชายจากเผ่ามังกรพอจะรับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับดินแดนหรือว่าวิหารลึกลับแห่งนี้ไหมทำไมไม่ได้ถูกปิดกั้นเอาไว้แบบนี้จนท้ายที่สุดแล้วพี่ชายวูหมิงก็ได้พูดบอกความจริงกับพระเอกไปนะครับว่าปกติแล้ววิหารลึกลับแห่งนี้มันจะเปิดตลอดระยะเวลาแต่ตัวเขาเองก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะเหตุผลอะไรในก่อนหน้านี้เมื่อไม่นานมันก็มีเหล่ากลุ่มจากปีศาจกลุ่มมารและก็กลุ่มจากผู้ฝึกตนอมตะทั้งสามกลุ่มพวกเขาเองก็ได้ร่วมมือกันในการทำพลังวงเวทขึ้นมาป้องกันวิหารลึกลับแห่งนี้เอาไว้ไม่ให้บุคคลภายนอกได้เข้าไปและก็ได้ตั้งกฎร่วมกันว่าในทุกๆ หนึ่งหมื่น ปีมันจะทำการเปิดขึ้นมาอีกครั้งนะครับก็เป็นเหตุผลที่ทำให้วิหารลึกลับแห่งนี้ได้ถูกปิดกั้นเอาไว้นั่นเองในตอนนี้หลังจากที่พระเอกได้รับรู้ข่าวข่าวเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วพวกเขานั้นก็พอจะรับรู้เลยนะครับในด้านความแข็งแกร่งของพระเอกที่แบบเพิ่มขึ้นมาอย่างมากอีกไม่นานจะเข้ามายังสถานที่แห่งนี้แน่นอนพวกเขาก็กลัวพระเอกจะแบบแข็งแกร่งกว่าพวกเขาก็เลยทำการปิดผนึกสถานที่แห่งนี้เอาไว้นั่นเองนะครับแต่คิดแล้วว่าพระเอกน่าจะยอมไหมครับในตอนนี้พระเอกก็เลยได้ขอความช่วยเหลือจากท่านโซเยี่ยวฉีท่านโซวูหลานและก็พี่ชายวูชูอีกคนหนึ่งนะครับทั้งสามคนเพื่อมาช่วยทำลายในการป้องกันสถานที่แห่งนี้นั่นเองนะครับแถมหลังจากที่ท่านโซวูหลานตัวเขานั้นได้ทำการตรวจสอบสัมผัสดูก็พอจะรับรู้ได้เลยนะครับพลังบาเรียเวทป้องกันที่ถูกสร้างขึ้นมานั้นถูกสร้างขึ้นมาจากเหล่าจักรพรรดิอมตะมากมายนับไม่ถ้วนในดินแดนแห่งนี้นะครับก็เป็นเหตุผลที่ทำให้สถานที่แห่งนี้ถูกปิดกั้นเอาไว้แต่ถ้าเกิดว่ามันถูกปิดกั้นหรือว่าสร้างขึ้นมาในบริเวณกว้างๆหลายพันเมตรหรือว่าหลายหมื่นเมตรนะครับมันก็จะสามารถทำลายได้ง่ายแต่หนึ่งด้วยที่ในสถานที่นี้มันเป็นเพียงแค่รูเล็กๆเท่านั้นเองครับในการที่ผู้ฝึกตนระดับจักรพรรดิอมตะมากมายรวบรวมพลังกันในการป้องกันเอาไว้ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้พวกเขานั้นไม่สามารถทำลายมันได้นั่นเองนะครับแต่มันก็ไม่ใช่ว่าพวกเขานั้นจะไม่สามารถทำลายมันได้พวกเขาทั้งหกคนนะครับก็ได้ทำการร่วมมือกันรวบรวมพลังทั้งหมดที่พวกเขานั้นมีทำการโจมตีเข้าใส่เพื่อทำลายพลังบาเรียวงเวทที่สร้างขึ้นมาป้องกันสถานที่แห่งนี้เอาไว้แต่แล้วมันก็ไม่สามารถทำลายได้อยู่ดีนะครับความแข็งแกร่งของพลังบาเรียวงเวทที่สร้างขึ้นมาป้องกันวิหารลึกลับแห่งนี้เอาไว้ไม่สามารถทำลายมันได้นะครับจะต้องมีผู้ฝึกตนแข็งแกร่ง มากๆเท่านั้นที่จะสามารถทำมันได้นะครับในตอนนี้ก็เป็นเหตุผลที่ไม่มีทางอีกแล้วนะครับไม่มีทางที่สามารถทำลายสถานที่แห่งนี้ได้เลยแต่ถึงแม้ว่าทางเข้าวิหารลึกลับแห่งนี้มันจะถูกปิดกั้นเอาไว้ก็ตามนะครับท่านอุโสวูหลานก็ยังให้ความหวังกับพระเอกไปอีกอย่างเพราะว่ามันไม่ได้มีทางเข้าทางเดียวอีกทางเข้าทางหนึ่งมันจะอยู่ที่หุบเขาดาวทมิฬนะครับสถานที่แห่งนั้นมันก็จะมีผู้ฝึกตนที่แข็งแกร่งมากมายถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบกับเราจักรพรรดิอมตะจักรพรรดิปีศาจจักรพรรดิมารจะแข็งแกร่งกว่ากลุ่มพวกนี้มากๆนะครับผมการที่พระเอกนั้นจะสามารถต่อกรรับมือกับคนพวกนั้นได้ไม่ใช่เรื่องง่ายอีกเช่นกันและคนพวกนั้นก็ยังจะไม่ยอมให้บุคคลภายนอกเข้าไปในดวงดาวพวกเขาได้อีกด้วยเลยครับถ้าเกิดว่าพระเอกนั้นจะเข้าไปจริงๆก็จะต้องหาวิธีเข้าไปโดยการปลอมตัวเท่านั้นซึ่งพระเอกก็แบบว่าเป็นไปตามแผนนะครับเพราะตัวเขาเองก็จะเป็นผู้ฝึกตนทางด้านร่างกายอยู่แล้วนะครับในตอนนี้ก็ยังสามารถเรียนรู้วิชาปลอมตัวได้อีกด้วยไม่ใช่เรื่องยากแน่นอนนะครับสำหรับที่พระเอกนั้นจะปลอมตัวเข้าไปในหุบเขาดวงดาวทมิฬแห่งนั้นนะครับพระเอกก็เลยจะคิดว่ามุ่งเดินทางไปยังสถานที่แห่งนั้นในทันทีแต่ก็ไม่ได้ให้ศิษย์น้องของเขาไปแต่อย่างใดนะครับเพราะเนื่องด้วยที่ศิษย์น้องของเขาทั้งสองไม่สามารถแปลงกายได้เลยครับผมถ้าเกิดว่าไปจริงก็อาจจะถูกจับตัวได้พระเอกก็เลยคิดว่าจะมุ่งเดินทางไปยังสถานที่แห่งนั้นเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นแต่ก็จบกันไปก่อนนะครับสำหรับ อี พี นี้ อี พี ที่สิบเก้านะครับซีซั่นที่ห้านะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็น อี พี จริงก็จะอยู่ได้ที่ อี พี ที่เจ็ดสิบเอ็ดนะครับโอเคนะครับสำหรับ อี พี นี้คลิปนี้ขอตัวลากันก่อนนะครับเจอกันได้ใหม่ใน อี พี หน้าคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย